ยาจีนรักษาโรคผิวหนังได้จริงไหมวันนี้หมอหยามีคำตอบค่ะ หลายท่านอาจจะเคยเป็นค่ะ โรคผิวหนังนะคะ ที่เกิดขึ้นแบบไม่ทราบสาเหตุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคผื่นคันนะคะ ผื่นแพ้นะคะ ลมพิษนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งสะเก็ดเงินค่ะ อาการเหล่านี้ค่ะมักมามาหายหายนะคะ แต่ว่าสร้างความรำคาญให้กับคนไข้ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ในศาสตร์ของแพทย์แผนจีนนะคะ โรคผิวหนังนะคะ มักจะเกิดขึ้นจากหยินหยางที่ไม่สมดุลค่ะ เลือดลมปราณนะคะของอวัยวะนะคะ ที่ทำงานอย่างผิดปกติค่ะ ก็จะสื่อออกมาทางผิวหนังของเรานั่นเอง ดังนั้นนะคะ แพทย์แผนจีนนะคะ สามารถใช้ยาจีนรักษาตรงนี้ได้ค่ะ จริงๆ ยาจีนนะคะที่เราใช้บ่อยๆกันเลยค่ะ มีประมาณ ห้าร้อย กว่าชนิดค่ะ แต่ว่าในหนึ่งตำรับเนี่ยก็จะมีไม่กี่ชนิดนะคะ ที่คุณหมอคัดสรรมาแล้วค่ะว่าเหมาะกับร่างกายของคนไข้ในแต่ละบุคคลนั่นเอง ยาจีนแต่ละตัวนะคะ ก็จะมีสรรพคุณแตกต่างกันออกไปค่ะ บางตัวนะคะก็จะช่วยลดค่ะ บางตัวก็จะช่วยเพิ่มนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ก็เพื่อปรับสมดุลนะคะหยินหยางแล้วก็เลือดลมปราณของอวัยวะที่มีปัญหานั่นเอง ให้ทำงานอย่างปกติมากขึ้นค่ะ นั่นเป็นสาเหตุนะคะ ที่ทำให้ยาจีนสามารถรักษาโรคผิวหนังได้อย่างตรงประเด็นนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ จึงอยากให้คนไข้นะคะ เข้ามาตรวจที่คลินิกก่อนค่ะ ผ่านการจับชีพจรนะคะ หรือว่าที่เราเรียกว่าแมะนั่นเองค่ะ แล้วก็การดูลิ้นแล้วก็การซักประวัตินะคะ เพื่อที่คุณหมอนะคะจะได้สามารถจ่ายยาที่ถูกต้องให้กับคนไข้ได้นั่นเองค่ะ หากใครนะคะมีโรคผิวหนังนะคะ ที่รักษาไม่หายนะคะ ไม่ทราบสาเหตุนะคะ สามารถปรึกษาได้ที่คลินิกหมอหยาค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ